ผมจะหาเบอร์บดนะครับ วันนี้ผมใช้กาแฟ Bluekoff ใครๆก็หาได้ไม่แพงด้วย Bluekoff กับเราก็พันธมิตรกันนะครับผม พี่ๆเขาก็ support จริงๆ ก่อนที่เขาจะมา support บอกก่อน ซื้อเขามาตั้งนานแล้ว เพราะว่ากาแฟเขาเหมือนกับเราเข้าศูนย์โตโยต้าฮอนด้า <laughs> มันมาตรฐานดีคั่วกี่ทีเบอร์บดก็ไม่ค่อยเปลี่ยน อย่างเงี้ยซื้อพวก single origin มาฝึกเรียนอ่ะดีกว่าไปซื้อ blend นะ แนะนำเพราะว่าอะไรเวลาที่กาแฟมันมีทั้ง blend คั่วเข้มคั่วอ่อนอยู่ในถุงเดียวกัน เราเทไปเราจะรู้ได้ไงว่าคั่วเข้มหรือคั่วอ่อนอยู่มากกว่ากัน มันผสมเข้ามาบางครั้งเบอร์บดมันเปลี่ยนง่าย แล้วช่วงเรียนรู้อ่ะเราจะงงไม่เข้าใจทำไมปรับตรงนี้แล้วกลับมาอีกทีนึง เบอร์บดทำให้น้ำไหลตกไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นหา single origin มาบดก่อนนะครับ ไม่ใช่บอกว่า blend ไม่ดี แค่บอกว่าช่วงเรียนรู้มันจะทำให้เราเข้าใจได้เร็วขึ้น ครับเราสกัดกาแฟ 20 กรัม นั้นเดี๋ยววันนี้ผมลองใช้บาสเกตของเขาไปเลยดีกว่า เป็นตัว 20 ไม่เคยชิมเหมือนกัน อยากรู้ว่ารสชาติฤทธานุภาพเขาจะเด็ดขนาดไหนนะครับ flow ตัวนี้เป็น high flow basket ที่เวลาพวก limited เลยเขาจะแถมมาให้ หน้าตาต่างกันอย่างนี้ครับ ตัวที่แถมมาให้ นี่คือ low flow ครับ เห็นต่างกันชัดเจนเห็นไหม
ตูดจะแคบ
ตัวมันจะบีบมาก็ไหลมาเบอร์บดก็จะไม่ได้ละเอียดมากตัวนี้อาจจะต้องละเอียดกว่าหน่อยแน่นอนนะครับผมเพราะว่าคิดไว้ง่ายๆพอมันอั้นเป็นปากขวดนะ ปากขวดแคบลง อะไรมันก็อั้นขึ้นมาทั้งนั้นแหละ จะเกิดอะไรขึ้นพวก body พวกความหวานอะไรเงี้ยแหละ แต่วันนี้เราจะเล่นตัวนี้ high acidity high flow low flow มา ไม่มีขอบด้วยสังเกตไม่มีขอบแก๊กไม่มีขอบคืออะไร มันก็จะแบบกาแฟไม่ติดกับตรงนี้ครับ แต่ไม่ใช่บอกว่ามีขอบหรือไม่มีขอบดีก่อนนะ อย่างเช่นพวกเครื่อง Supercoff อ่ะก็ต้องใช้แบบมีขอบ เพราะว่าเวลาเขาเอา shower เขาดันเข้าไปแล้วเขาดึงมา มันหลุดมาทั้งยวงเลย มันไม่มีอะไรเกาะ แต่ flare เราไม่จำเป็นนะครับ ตัวของมันเองมันไม่มีมันโอเคอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นใส่แบบนี้ได้ 20 กรัม ขอนับเวลาให้ผมด้วยกันหน่อยได้ไหมฮะ มา นี่มันชั่วโมงป้ายยาชัดๆผมเปิดเครื่องก่อนนะครับ เปิดเครื่องแล้วนะครับ เบามาก ไปแล้วนะ 1 2 3ไป หมดแล้วครับผม หมดแล้ว
7 วิ 8 8 วิอ่ะ
8 วิครับผมเหมือนเดิมครับผม
7.9อะไรเงี้ย
แล้วทำไมคุณถึงไม่ซื้อล่ะ เหตุผลอะไรไหนไหนพูดกับครูสิเหตุผลอะไรไหนพูดสิ
ของหมดของหมด
ของหมดมีเสียงมาก็ของหมดไงครูทำไมไม่ซื้อของไม่มี
ของตอนนี้ของหมดกับตังค์หมดไงครับหลักๆ
แต่งตัวเท่ากันทรงผมเท่ากันเนาะแต่บอกถึงอะไรว่ารวยกว่ากล่องดินสอไง นี่ไงเรามีกล่องดินสอ
ใครใช้กล่องสังกะสีนี่มีตังค์แน่นอน
ใช่ไอ้ผมมีเป็นตัวหุ่นยนต์แบบตัวประกอบได้
แปลงร่างได้
นี่มาแล้ว สั่งซื้อซะนะครับผมตัวนี้ ว่าง่ายเหมือนตัวที่ใช้กับ 1C Peso K Max K Plus เลย มีมาแล้ว จบไปแล้วคิดว่าหมดไหม ถ้าเราไม่มี squeegee แบบนี้ สมมติว่าผมมี squeegee นี่ถ้ามี squeegee ก็ยังช่วยได้เห็นไหม เนี่ยแต่ถ้าเราไม่มีอ่ะไม่ใช่อะไรวันนี้ไม่อยากขายมากหมดแล้วเดี๋ยวมาแล้วค่อยขายใหม่ ดึงมาตรงนี้ได้ครับ นี่ ยังมีอยู่อีก นี่ เห็นไหมบอกแล้วไอ้ตัวเนี้ยจำเป็น นี่ตัวนี้นี่ อยากจะเอาให้มันแบบครบเลยแล้วกาแฟไม่หืนอ่ะซื้อดีๆซื้อ A4 DF64V ไปเลยแล้วไงต่อ ดึงมาได้อีก เหตุผลอะไร ที่ต้องไม่ซื้ออ่ะเพราะอะไรไหนบอกครูสิบอกครู หมดไง
ไปดู
ชอบเหรอชอบแบบนี้
ไม่ถ้าตอนถ่ายต้องค่อยๆแตะไม่งั้น
มันโรคจิตดิ โอเค โอ้โห นี่เลย20 กรัมนะอ่ะเดี๋ยวลองมาดูครับเดี๋ยว ถือว่าทำความสะอาดไปเลยในตัวครับ ทำไมเหตุผลอะไรอะ เหตุผลอะไร เหตุผลอะไรถึงยังไม่ซื้อ ขอให้มันเข้ากันก่อนครับนักเรียน อย่างน้อยซุยให้มันแบบ อย่างน้อยเกลี่ยให้มันช่วยมันหน่อยอะเห็นไหมยังไงก็เป็นก้อนเพราะอะไรมันตกอยู่ในทรงกระบอกตรงนี้เคาะมาปุ๊บเสร็จมันก็จะเป็นก้อนยังไงเราก็ต้องเกลี่ยครับ เข้ามายัง นี่ขนาดเข็มไม่พอแล้วนะ เมื่อกี้ทำเข็มหักกัน แต่ว่านอมคอเขามีเปลี่ยนเข็มให้ทั้งชุดเลยอีกช่วงหนึ่งเห็นไหมเรียบเลย แล้วก็นี่ พอเหตุผลนะพอ นะฮะถาดรองน้ำของเจก็ยังมีขายอยู่ที่ OKA cafe นะต้องมีนะตอนนี้โปรโมชั่นคือซื้อพร้อมกันราคาพิเศษตุ๊ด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 มาถามเองแล้วกัน แล้วก็นี้ KC 200เข้าแล้วประกัน6 เดือน จัดไป เข้าแล้วนะครับปลั๊กสกรีนครับผม อุ้ย ถ้าสมมติว่า Flair ไม่มีใช้ Normcore ก็ได้นี่นะ Normcore มีให้2แผ่นมีให้เลือกสำหรับรสชาติที่แตกต่างกันจุดอยู่ตรงนี้เลย มาใส่กันนี้ครับผม ดันเข้าไปเลยครับ สุดๆเลยสุดตรงนี้เลยขอบนี้เลยเรียบร้อยโอ้นิ่มดีนะรู้สึกว่านิ่มกว่า Gen 4เขาก็มีอะไรเซอร์ไพรส์ผมตลอดเวลาเลยนะ เปลี่ยนอะไรกันเยอะแยะแล้วนี่คือเข็ม Normcore ครับนี่คือหัวมันนะผมยังไม่ได้ใส่เข็มนี่ครับนี่ครับ เอ้ยมีแม่เหล็กก็ใส่ได้ทุกอย่างนะครับ ซื้อซะ Normcore เข็มเกียร์ needle มาใส่ตรงนี้นะครับเปิด KC 200ต้องเข้าแล้วบอกแล้ว ล้างเครื่อง แปะไปได้เลยเขามี hood เพิ่มขึ้นมาจาก เหมือน Gen 4ครับจะมี hood ขึ้นมาอ่อนๆวางกาได้ไม่เป็นรอยแล้วน้ำก็ไม่ล้นด้วยเนี่ยปิ่มๆได้เลยไม่ต้องกลัวหก โอเคเราจะพยายามหาสูตรเนี่ยครับหาเบอร์บดสูตรของผมก็คือ-5เดี๋ยวเรามาเข้าสกัด ratio 1:2 หรืออัตราส่วนเขาเรียกว่า1:2 ก็คือกาแฟ20 กรัมที่ใส่เข้าไปเอาไปคูณ2ด้านหลังน้ำที่สกัดออกมาต้องได้แค่40 ml เท่านั้น นี่เป็นอัตราส่วนกลั้นไว้สำหรับทำเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับผม อย่างนี้ถ้าใส่20 กรัมออก40เขาเรียกว่า double shot ครับมากดแล้วนะครับ ดูซิว่าจะอั้นหรือจะเป็นไงบ้างเราก็ขึ้นที่3บาร์ก่อนเลย อุ้ยสวยแล้วดูข้างล่างดิพอดีเป๊ะเลยโอ้โหหาเบอร์บดเก่งจังวะทีเดียวได้เลยสักประมาณ10 วินะครับ กดง่ายมากรุ่นนี้ รอประมาณ10นะ แล้วก็ไป9บาร์ครับ โอ้โหกดง่ายมาก bucket อาจจะยังไม่ค่อยรวมสายไม่เป็นไรนะครับช่วงแรก ให้ได้40 ml นะครับ38สูตรผมครับแล้วตัดขึ้นเลยครับจะได้40พอดีจบ24 under extraction ครับผมทำไม under เวลามันจบเร็วไป สูตร-5ของผมก็คือสกัด40 ml ใช่ไหม-5เวลาที่ตกก็คือ35นั่นเองถ้าคุณใส่กาแฟ18 กรัม คุณต้องใช้ ratio 1:2ใช่ไหมก็ต้องออกมา36ใช่ไหมครับ-5กลายเป็น
เป็น31
31 วิเพราะฉะนั้นลดหลั่นไปตามกาแฟที่สกัดออกมาเราจะไม่ fix เหมือนสูตรสมัยก่อนแล้ว25ถึง30คือbrew time ช่วงที่แบบดีที่สุดไม่ใช่แล้วเปลี่ยนไปตามเมล็ดกาแฟเปลี่ยนไปตามคั่วแล้วลองชิมนะครับถ้าสมมติว่าการใช้สูตร-5ไม่อร่อยรู้สึกเข้มไปก็ลบไปอีก5ก็อาจจะกลับมาที่ กาแฟแบบคัมภีร์เดิมก็ได้นะครับเบอร์บดของผมเมื่อกี้15คลิกมันไหล24ใช่ไหมผมเผื่อไว้เลย3คลิกไปเลย ก็เป็น12คลิกครับผมก็ละเอียดกว่า3เบอร์ ให้เวลามันตกเข้าไป35ให้ได้นี่มัน24เองขอให้มันช้ากว่านี้หน่อยมันจะมี body มีทุกอย่างครบทำไมต้องเป็นเวลานี้เปรี้ยวหวาน ขมให้มันกลางๆพอดีนี่คือการหาเบอร์บดแบบสมดุลกลาง
ลง
สิ่งที่ผมต้องการ
มา3 ขีดใช่ไหม
ใช่รอบหมุนยังเป็น 1,800 อยู่เหมือนเดิมครับโอเคเวลาใช้เครื่องนะครับพอสกัดเสร็จแล้วได้ช็อตแล้วเราก็ flush น้ำมันออกมา1ทีพอครับยางจะได้ไม่เสียหายบ่อยนะยิ่งเรา flush บ่อยยางก็ยิ่งเสื่อมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพยายามจบที่ยางแบบที่ให้น้ำมันเป็นฟองขาวเนี่ยทีเดียวคุกกี้ก็แห้งแล้วคอยมาดูกัน โอ้โหของใหม่ไม่มีก๊อบไม่มีแก๊ปอะไรเลยนะ มาดูนี่แล้วเราก็เปิดตรงนี้ขออนุญาตใช้นมคอก่อนนะครับผมอยากเก็บ พักสกรีนของ Flair58 ไว้ก่อนนั่นเอง นี่แห้งกริบเลยเห็นไหมแล้วก็คุบตรงนี้ ไม่ออกเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ low flow มันออกยากนะออกแล้ว เวลามันเป็น low flow มันจะออกง่ายมันเหมือนกับมันมีตีบ bucket มันมีตีบให้ง่ายแต่เนี้ยมันข้อดีข้อเสียต่างกันแต่มันก็ไม่ยากอะไรนะทุบเดี๋ยวทุบไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เข้าที่เองอ่ะ เช็ดให้แห้งแล้วไงต่อทำต่อไปได้เลยอยากให้สะอาดกันหน่อย ล้างนิดนึง ถ้าซีเรียสนะถ้าซีเรียสนะ จะได้สวยๆไง สะอาดดีโอเคทำต่อได้เลยครับ ทำกาแฟจาก Flair ได้เร็วมากถ้าเคยเห็นคลิปผมทำแล้วเร็วสุดไม่นับการบดนะบดเสร็จนาทีเดียวก็ได้กินแล้วเอ้ามา
เคยเรียนเลยค่ะ ดูตามคลิปจากครูเท่านั้นเอง
อ๋อเนี่ย โอเคโอเค แค่คุณได้วิชาหาเบอร์บดไปเนี่ยคุณก็ทำกาแฟได้แล้วขั้นต้น เป็นการถนอมเฟืองไปในตัวด้วย มันเร็วอยู่แล้วอะ8 วิเอง เครื่องธรรมดาปกติประมาณ30 วิ ให้มันชัวร์ก่อนว่าไปได้จริงๆหรือเปล่าไม่ใช่ฝืนนะแคลกได้เลยนะเพราะครั้งคึกยังไม่เข้าเกลียวเลยแคลกเลยจับตรงนี้ใช้อุ้งนี้กดดันเข้าไป จะช่วยเบาแรงเราดีกว่าเราจับอย่างนี้ จ <laughs> ริงไหมเนี่ยเล็กๆน้อยๆที่กิมมิคที่จะสอนกันได้ใช้อย่างเงี้ยดันลงไปดีกว่า มาดูช็อตกันครับ ทำไมผมแนะนำให้ซื้อ KT 200 เพราะว่ามันตั้งเวลาให้ได้เลยซ้ายขวาขวาเราไม่ต้องมานั่งจับเวลาเองแล้วเราไม่มั่นคงอ่ะไม่แม่นครับ3คลิกนะครับดูซิว่าจะดีขึ้นไหม เบอร์3ออกไหม ถ้าแน่นไปก็เดี๋ยวกินนมกัน อย่างนี้ก็โอเวอร์ไปนิด ก็ถือว่า3คลิกเราก็ตลอดมาแล้วแค่ลงแค่คลิกเดียวจบแล้วเราก็ได้กลางแล้ว อันนี้ก็กาแฟนมดีกว่า ดูแล้วกาแฟนมดีกว่ามันก็จะ dry คอหน่อยเขาเรียกว่าแห้งคอไปหน่อยกินกับนมเข้ากว่า9 บาร์ครับนี่ดูผมกดใช้หน้าอกกดเห็นไหม ดูกดเราจะใช้แรงตัวเราไม่ใช่แรงแขน นะครับ เริ่มรวมสายแล้วรวมสายยังขอดูข้างล่างหน่อยครับเร็วครับ สวยยัง เนี่ยโดนดอก2ดอกก็สวยแล้วแล้วก็เอี้ยวตัวกลับมาให้38นะครับ38ฝั่งขวาแล้วก็ดึงขึ้นจะได้40พอดีไม่เกิน 38.38 เลยเห็นไหมเราก็เข้าจุด ideal ของเราแล้ว ideal ก็คือจุดที่เป็นสมดุลกลางตอนนี้ขอให้อย่าต่ำกว่า30วิหรือไม่เกิน40วิก็ยังอยู่ในเลนที่กินได้ผมเลยอยากให้ได้35ไงมันเลยสมดุลกลางๆเปรี้ยวหวานกำลังดี body กำลังดีตอนนี้ไป38นมน่าจะอร่อยกว่าเดี๋ยวเรามาชิมกันหน่อยอยากกินเลยไหมอยากกินเลยไหมน้ำมันออกกันด้วย ดอก3ดีกว่าจาก12มันอั้นไปใช่ไหมเมื่อกี้นี้38คราวนี้แค่เสี้ยวนี้เลยก็ได้ครับ 12 ก็เป็น 13 ครับผม หรือว่า 12 ครึ่งระหว่างไมครอนก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น stepless เขาเลยเล่นเครื่องบดที่เป็น stepless กันนี่แหละ stepless ก็คือมันไม่ล็อกอย่างเงี้ยแต่มันแบบปื๊ดปื๊ดได้เลยเล่นเวลาได้นั่นเองครับ
คือมัน flow มันไม่ได้ล็อกเป็นคลิป
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง จริงๆช็อตนี้ถือว่ากินได้แล้วนะ กินกับนมอะไรเงี้ยได้แล้ว นี่ติดกระจกได้เลย โอ้โห แล้วก็มาดูช็อตตรงนี้ครับท่านผู้ชม มาดูกับผมไหมสมมติว่าดูตรงนี้เห็นช็อตไหมนั่นไง โอเค คราวนี้เราเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ 12 คลิก 13 คลิกครับผมไป3 บาร์ครับโอ้ยเลยเถิดเลยมันนะเลยแก้วไหม เลย3 บาร์เหมือนเดิมครับผมเอาประมาณ10 วิครับผม bucket ใหม่นี่มันแบบยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเนาะต้องโดนย้ำไปบ่อยๆให้ก้นมันรวมกันหน่อยก้นมันบุ๋มหน่อยโอ้กดง่ายกดง่ายมาก38โอเคพอดีเป๊ะเลยครับ40จบ35มาดื่มกันครับผมนี่แค่เรื่องไม่ใช่ pressure profile นะหาเบอร์บดวันนี้ผมสอนแค่คร่าวๆอยากมาเรียนจริงๆก็นั่นแหละเพิ่ม
Pressure profile ก็คือเหมือนแบบอ่ะตอนต้นกี่บาร์กลางกี่บาร์ปลายกี่บาร์
ใช่ ผมสอนถึง 8 step อะนี่แค่2เองยังพื้น
เหมือนที่พี่เขาแชร์สูตร pressure กันในกลุ่มอะไรพวกนี้แล้วเราก็ไปลองก๊อปปี้เอา
ๆใช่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  นั่นแหละ นั่นแหละแต่ตั้งต้นก็คือหา 35วิให้ได้ก่อนหลังจาก35วิได้ปุ๊บเสร็จเวลาไม่ใช่ตัวกำหนดแล้วจะเป็นเรื่อง
หาเบอร์บด
pressure แล้วแต่ก็ยังแต่ควรจะมาเช็คช็อตธรรมดา3ไป9ธรรมดาให้มันได้35วิให้ได้ก่อนนะ
แล้วอีกช็อตค่อยเล่น pressure ดู
ใช่เวลาจะไม่กำหนดอะไรแล้วเครื่องถือว่านิ่งมากครับนี่ผมกด3ไป9ธรรมดานะโห bucket เข้าที่แล้วนะ
คนเชีย
5เนี่ยพอดีเลย5 กรัมจะอยู่ประมาณ10 วิครับแล้วผมก็ไป9ครับผมเนี่ยผมใช้อกกดนะเห็นไหมใช้ลำตัวกดเลยแล้วก็เทโตขึ้นมาครับอย่าไปก้มตามเราจะไม่เห็น pressure โอ้ช็อตสวยมากมีกระจกมันดีอย่างนี้นี่เอง 38โอเคจบที่30ครับไม่ผิดครับความร้อนครับผม
เย็นแล้ว
โอ้โหดม กลิ่นมันออกมาแบบเขาเรียกว่าสกัดแบบร้อนสุดอะ เขาเรียกว่าอโรมามันออกแต่ดูดิเอาน้ำ50กับนม 50ใส่ทีละครึ่ง20
ครับผม
20แล้วมาชิมอะไรดูที่ชอบแบบไหน